กระดาบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วครับว่าทุกสี่ทุ่มเราต้องมานั่งเฝ้ารอหน้าจอคอมเพื่อดูว่าบัญชีทางการของ b l a c k พิงคเนี่ยเขาจะอัปเดตอะไรเกี่ยวกับน้องลิซ่าโซโล่บ้างอย่างเมื่อวานเขาก็มีมาอัพภาพมอเตอร์ไซค์หภาพนะพร้อมกับข้อความว่า catch me if you can วันนี้ล่าสุดครับเขามาอัพภาพน้องลิซ่าใส่หมวกกันนนะ็อกฮะน่าจะเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์กันแหละคงไม่ใช่หมวกกันน็อกเครื่องบินลบนะโด,โดยในเนื้อความนะครับก็มีเขียนชื่อเพลงว่าเพลงนึงเนี่ยชื่อลลิซ่าอีกเพลงหนึ่งชื่อมันนี่คล้ายๆกับที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เหมือนที่หลายคนคาดการไว้ ที่ผมเข้าใจแน่ๆเนี่ยคือคุณเท็ดดี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นนก็มีส่วนช่วยทําเพลงแบ็คพิงมาหลายเพลงแล้วก็น่าจะมีส่วนช่วยในเพลงของลาลิสาด้วยเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้มีอยู่แค่2เพลงนะครับลาลิสากับมันนี่ส่วนอันที่3กับอันที่4ก็คือลาลิสากับมันนี่เหมือนกันแต่เป็นเวอร์ชั่นที่มีแต่เสียงดนตรีอย่างเดียวถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ โดยโดยเวลาที่ปล่อยเนี่ยก็เหมือนที่เคยยืนยันไว้เวลาเกาหลีก็คือบ่ายโมงในขณะที่เวลาไทยก็คือ11บเอโมงนะครับวันที่10กันยายนโดยผมเข้ามาช้าแค่1นาทีนะล่าสุดมีคอมเมนต์อยู่ประมาณ10,000กว่าคอมเมนต์คนกดไลค์มากกว่า66,000ครั้งแชร์ไปกว่า3 0 0 0ครั้งแล้วครับท่านผู้ชมคนกดหัวใจให้เพียบเรามาดูด้านความคิดเห็นกันบ้างดีกว่าครับเขาบอกว่าโพสต์เนี่ยมันดูมีพลังงานบางอย่างนะตอนแรกแบตมือถือฉันนะเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์พอเปิดโพสต์นี้ปุ๊บตอนนี้แบตเต็มและ100้ะร้อย สหรัหรือ30ล้านบาทไทยลิซ่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาแล้วเธอเป็นคนที่เหนือมนุษย์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมีทั้งความสามารถที่ยอดเยี่ยมหน้าตาที่สวยงามกำลังจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทุกประเทศทั่วโลก ในทศวรรษนี้ในศตวรรษนี้ทุกๆย่างก้าวที่เธอเดินไปล้วนแต่ประสบความสําเร็จเธอคือนิยามของคําว่า perfect อย่างแท้จริงหลายคนก็ชมนะว่าบริษัท YG เนี่ยถือว่าใส่ใจบิงมากๆคราวนี้อ่าเพิ่มเพลงที่มีแต่เสียงดนตรีเข้าไปด้วยตั้งแต่ยุคก,กำนัไซล์จนถึงตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นที่สุดแล้ว YG ต้องการคนแบบนี้มานานแล้วคุณรู้ไหมว่าฉันรักคุณมากขนาดไหนลลิสาฉันเป็นแฟนคลับของคุณมานานแล้วนะแล้วก็หมกมุ่นกับคุณมากๆเลย ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะได้ยินเสียงเพลงของคุณภาพนี้มันสวยงามมากแสดงถึงความเป็นลิซ่าได้ดีจริงๆมีความเป็นเอกลักษณ์ปากค้างไปเลยนะตอนที่เห็นภาพนี้ครั้งแรกมันช่างตราตึงหัวใจเหลือเกินหายใจแทบไม่ออกแล้วในที่สุดก็รู้ชื่อเพลงซะทีว่าเพลงชื่อลลิ่ากับมันนี่โหแล้วภาษาอินโดนีเซียกับภาษาทางด้านอาราตินอเมริกานี่มาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีคนแปะมีเมเซลอะไรเยอะแยะเลยนะอยากให้น้องลิซ่านี่ไปขับเครื่องบินบ้างขี่โมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็คาดการถึงว่า โซโล่ของพี่จีซูเนี่ยสุดท้ายแล้วจะไปไกลขนาดไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้เจนนี่ก็มีขี่จักรยานในโซโล่ของเธอโรเซ่มีระเบิดรถส่วนลิซ่าเนี่ยไม่รู้จะระเบิดโมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าคราวหน้าพี่จีซูอาจจะระเบิดรถถังหรือถือบาซูก้าจากเฮลิคอปเตอร์ก็ได้อันนี้ที่แฟนคลับเขาแซวกันนะฮะเรามาดูความเห็นเพิ่มเติมอีกครับหลังจากที่ฉันเห็นทีเซอร์ของเธอเนี่ยมาหลายอันแล้วนะฉันรู้สึกว่ามีกําลังใจในการใช้ชีวิตมากๆชีวิตของฉันเปลี่ยนไปอย่างดีขึ้นฉันรู้สึกประสบความสําเร็จฉันได้เหรียญทองอล,ลิิมก10เรย รางวั Oscar, 6, ลออสการ์หรางวัลฉันทนรอไม่ไหวแล้วนะที่จะเห็นผลงานชิ้นโบแดงชิ้นนี้ทำไมผู้ชายถึงคิดว่าผู้หญิงอยากได้ของแพงๆหรือว่าของหรูหราหรืออะไรอร่อยอร่อยนะหรือช็อกโกแลต ความจริงเราทุกคนอยากได้ลารีสามโนบาลต่างหากอยากเป็นแฟนลารีสามโนบาลหลายคนยก็ถามถึงนะว่าเออเพลงที่คอลแลบกับดีเจสเน็กเนี่ยหายไปไหนเมื่อไหร่จะมาสรุปแล้วไม่ได้อยู่ในโซโลใช่ไหมหรือว่ามาคอลแลบกับเพลงมันนี่กันนะความคิดเห็นก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมบอกไว้ได้เลยนะเห็นภาพเราก็ตื่นเต้นแทนจริงๆตอนแรกนึกว่ามอเตอร์ไซค์นี่ก็คือโพสต์มาเฉยๆปรากฏว่ามีน้องลิซ่าฉากใส่หมวกด้วยครับเรามาดูว่าสุดท้ายแล้ว MB จะออกมาบู๊กระจายขนาดไหนท่านผู้ชม